งั้นออกจากวัดช่างหมากเลี้ยวขวามาพอเลี้ยวขวามาเจอสมาคม
มาก็เห็นมีทหารยืนอยู่
สังเกตดีเลยสมาคมปุ๊บจะมี
ยูเทิร์นกลับมาใช่ไหม แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้าวัดชากหมาก
ขอบพระคุณมากครับพี่นักกีฬา
เลยครับแล้วก็ถัดออกไปทางนู้นนะครับแนวนู้นนะครับออกไป
อ๋อเล็กๆอ๋อ อ๋อ
สุดทุ่นสีขาวเป็นสุดท้ายครับ ตรงนู้น
อืม
ลงมาซ้อมเรือตามปกติครับ
อืมเคยเห็นไหมก่อนหน้านี้เคยเห็นไหมหรือ
ไม่เคยเห็นเลยครับเมื่อวานก็ยังไม่เห็นครับซ้อมช่วงเย็นเสร็จก็แต่ว่ามีแค่วันนี้ที่ลงมาตอนเช้าก็เห็น
อืมอืม
เพิ่งเห็นตอนเช้าครับ
คาดว่าน่าจะเพิ่งเอามาทิ้งหรือประมาณ
อันนี้ก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็
อ๋อแต่ อืม
ไม่ทราบเหมือนกัน
ลักษณะมันเป็นยังไงครับที่พบ
ก็เห็นเป็นกระเป๋าลอยน้ำอยู่ครับแล้วพอเข้าไปใกล้ก็มีกลิ่นครับ
อืม อืม ก็เลยลากเข้ามาฝั่งหรือยังไง
ใช่ครับก็เลยทำการเอาเชือกผูกครับแล้วก็มัดกับเรือแล้วก็ลากเข้ามาแจ้งกับน้องทหารที่เข้าเวรยามอยู่ที่เนี่ยครับแล้วก็ให้ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
ก็เลยเข้าไปดู ปรากฏว่ามีกลิ่นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่